หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์เล็ก ที่เราเห็นภายนอกเหมือนมีสีเขียวเหมือนมีสีส้มๆอยู่ที่ผิวพระที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณาไปด้วยกันการสแกนพบทองแดงหกสิบห้ามีดีบุก หนึ่งจุดสองเจ็ด แต่เมื่อเราส่องขยายเราจะได้เห็นสาเห็นสนิมทองแดงที่ผิวสวยงามชัดเจนดีผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงมีพระในลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณาคือผิวพระคือลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่ผิว การเห็นร่องรอยการผุกร่อนที่ผิวเห็นรอยตามุ้งเห็นรอยรากผักชี เห็นลักษณะของเม็ดแร่ดินนวลฝังอยู่ที่ผิวพระ เมื่อเราดูเราก็เห็นลักษณะของการสร้างการ หล่อพระเห็นฟองอากาศที่ใบหูคือวันนี้การดูการพิจารณาเราทำได้มากกว่าแต่ก่อนด้วยเหตุผลคือวิทยาการเราใช้การขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเราสามารถเห็นผิวเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนสามารถทำคลิปสามารถถ่ายรูปพูดคุยกันได้ง่ายกว่าแต่ก่อน การใช้เครื่องสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ที่วันนี้มีความแม่นยำสูงเขาสามารถซื้อขายธาตุโลหะราคาแพงสามารถตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะเปอร์เซ็นต์ทองคำสำหรับการซื้อขายทองคำเปอร์เซ็นต์ได้ วันนี้ข้อมูลแบบนี้อยากให้นักสะสมมีไว้ใช้ในการดูในการพิจารณา ซึ่งแต่ก่อนเราไม่มีข้อมูลแบบนี้แต่ก่อนเราใช้การสังเกตการจดจำเป็นหลักเพียงแต่ว่าในยุคที่เราสามารถรู้ได้เราสามารถพิสูจน์ได้ คืออยากให้นักสะสมได้ลองด้วยตัวเอง คือไม่ต้องเชื่อผม ผมเพียงแค่มาตั้งข้อสังเกตผมเพียงแค่มาบอกว่าวันนี้เราทำอะไรได้มากกว่าแต่ก่อน เราสามารถพิสูจน์เราสามารถมีข้อมูลเรื่องของโลหะผสมในเนื้อทองเหลืองแบบนี้เราสามารถขยายดูได้ชัดเจนกว่าการใช้เพียงกล้อง สิบเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นข้อมูลแบบนี้อยากฝากให้นักสะสมได้มีไว้ใช้ในการพิจารณาส่วนพระจะแท้พระจะเก่าหรือไม่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านทำอย่างที่ผมพูดท่านไปทดลองเข้ากล้องกำลังขยายสูงท่านทดลองสแกนยิงเปอร์เซ็นต์โลหะผมเชื่อว่าท่านจะมีข้อมูลท่านจะมีแนวทางในการพิจารณาเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นฝากข้อมูลฝากมุมมองฝากแนวทางที่สามารถพิสูจน์สามารถส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้รู้ได้ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเองก็สามารถพิสูจน์ด้วยตัวเองสามารถเข้าไปหาเบอร์โทร หาชื่อร้านในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญในนั้นท่านก็ลองเอาเบอร์โทรไปสอบถามแล้วก็เข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ฝากข้อมูลไว้ครับ